Like we don't have a lot of time. Those men won't be able to hold out much longer. Three hours ago, one of our commando teams entered this village to retrieve some German intel. The crowds were supposed to have cleared out, but someone got their wires crossed. Now our guys are pinned down, and you're being sent in to get them back out again. We're outnumbered at the moment, so try to set up a forward barracks you can use to bring in more troops. There's chatter that the crowds are stationed near the bridges, and we know for sure they've got heavy artillery. All right, Corporal, get your men moving. Those commandos won't be able to hold out forever. อยู like ่ดีๆเลยเพืแปลกกระเสกออกมาอีกแล้วไปเรามีเวลาจำกัดนะว่าเราต้องช่วยคอมมานโดก่อนที่พวกเขาจะตายหานะทีหลั้นก็ปลุกตะลุยไปเลยสกาวดิงแฮมวอล์กอินเช็กก์อ่ะโอโหพวกคิดถึง มีเวลาไม่เยอะะเพรางั้นรีบรีบไปเลยดีกว่ามึงไปนู่นไปจะต้อชิดแคบพูดกรเชียนน่ะมันมันมาเดอ้อ <c oughs> ไม่ให้ซ่อมด้วยไม่ให้ซ่อมไม่ให้ซ่อมไม่ให้ซ่อม ครับสนุกแล้วครับนี่ไงไปปชิ้งไหมดบ้านหมดมือก็ได้วะแม่ มีชิงเสร็จแล้ว,ลวเออ,อเมีสองตกเว้ยเชื้อมันรูปคนเบกคูดอะไปไปไปต่อต่อต,ต,ต่อเก็บกระเปียาครับสุดย่าสุดจ่ไปหาผมขอถถม้อมรงถังไม่ได้ผมต้องใช้รถถังสภาพนีบบ้เลยนั่นไงรีไป อันนี้ของไอ้สภาเป็นชันเกรดได้ภาคบอยวอนเดมไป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 ถึงไหมนะ ถึงไหมนะไม่ถึงก็ยิงมันเอาสกิล่ะครับโวเดมไฟน์สูพปเรียร์ตี้ปกติเราเล่นรถถังเลื่อนต้องเต็มหลอดครั้งนี้นี่มันไม่ใช่เลยเลื่อนวิ่นหลอดไอกขู แบกคูยอย่างเดียวโอเคคอมมานโดเราโดนยิงไอเจ้าขันโอเน่นั่นเะชื่อมัน r e p o r t i n โยนแอปเปิลไป โอ้โหเอาสตัวไปเล่นด้วยอีกแรงเห็นปะ MT light tank มาแล้ววิชัยนั่นมันพีเก้นนะโอเคอย่างน้อยคาร์ลอนี่ก็แตกแล้วไปให้ถึงคองมมานโดไปถึงแล้วออคอมมานโดเปิดแบบป๊แบบ เออเลือดกูมีแค่นี้กูก็ยังสู้ถ้าสซีผิวลิ่งผมที่เกล็ดถ่ายตัวแหละยิงเออคนเดียวเหงาะไปต่อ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  ไฟอยู่นู่นเช็คก็กำลังมาโหลดเฮดอีฆ e. ่าช่างก่อนฆ่าช่างก่อนฆ่าช่างก่อนเอออย่ามาฟ้างอย่ามาฟ้างที่นี่ยังไม่ติดโอเค ะตัวมานี่มา้จอดไปแล้วเชอร์แมนจอดไปเลยเชอร์แมนอ่ะหัวตัวมานี่มาใครมีอะไรแจกให้บอล LeBug Moon. LeBug Moon L. Listen up! We aren't going anywhere until we have that intel. Understood. Right. We're gonna hold this position to buy those men some time. The crowds are gonna be coming across the river. Let's get the fences set up at the bridges, and let's make sure they okay. don't reach the town. เชมเนผมดสภาพไปแล้วอะ่ะไปไปไปบสภาพก็ใช้หุกสภาพก็เอาบมดสภาพก็เอาอยู่ลาหนึ่งนาที มีกระสุนที่ไหนอ,อีกไหมเนี่ยนี่นูนี่นูนี่นูน,น,น,นี่มันตัดมึงไปเกียร์นู้นไปนเกียร์ได้ของละหันเปิ่ลหันเปิ้ลหันเพิ้ลเรับปืน,น,ปนใหญ่ละ ขอพวกเว็บทีมบางฝนแล้วกันว่าแตกเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกทีไม่ได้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 มีใครอยู่ที่นี่กันเลยมันไปไหนปืนไฟยิปืนไฟต้องฆ่ามันก่อน เกเคเจ้าศิษย์สองอ่ะไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบุกคนเดียวไม่ใช่ปัญหาหาคือนี่โอเคได้นี่มาแล้วนี่ก็ไปตัวอีมิชจซ่นี่แพ้ไม่ต้องออก กูตการกรับุณเคย่ยละเน e ่ยที่ kick some ass เสริมแนวป้องกันไปเลยยิงแล้วถังเหรอกคุปะ

รถรถนั icana, zat, players, ่นไม่เกี่ยวรถนั่นไม่เกี่ยวรถถังมาละไลท์ได้บ้างนั่นมันดิวไบเวเฟอร์ป่ะเจลี่ดิวไบเวเฟอร์ออฟวินตรงนี้ ปโอ๊คเทมเทมเทมมีอะไรพูดอะไรก็พูดไปก่อนแล้วกันยวค่อยเอาคานตรเนี่ยิงสวนแม่งจี่เวนิ่งเอาอยูอ่ายิงมาหน่อยพี่ครับแถวนี้มีเวทีมไหม ถังอยู่ตรงเนี้ยยิงมันคันตรงนี้เออโอเคไปดรอ่ะ the second one down นี่อะไรตกูไฟโอเคมี่การบุบวายมากเลยพี่ดิ เอ็ดี้การเอ็ดี้การจี๊กันจี๊เอ็ดี้การจี๊บกันเฮ้ยเอ็ดี้การ,การ,การโผล่มาแล้วนี้เป็นอะไรโอ้ยแค่ย,คยม่ข้าดีก็เบรกทูเข้ามาเออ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 ชไน Okay, here, here we go. One of our strategic points is under attack. Long Long Good job, men. The town's ours. and sounds like the commandos finally found that intel. Let's hope it was worth the effort.